สวัสดีค่ะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาทำพาทานนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งอร่อยอร่อยนะคะ กิโลเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเองนะคะ มีราคาพิเศษ สามกิโลร้อยนะคะ ถุงละร้อยนะคะ ถุงละร้อยบาทนะคะ มีกิโลพิเศษราคาพิเศษด้วยนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งมาจากอำเภอฝางนะคะ มีคนละครึ่งให้ด้วยนะคะ มีคนละครึ่งด้วยนะคะ แวะมาอุดหนุนกันนะคะ ร้านค้าอยู่ตรงข้ามกับการไฟฟ้าบ้านเด่นนะคะ การไฟฟ้าบ้านเด่น หนองหอยนะคะ อยู่หนองหอยนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไม่ไม่ไม่นะคะ ส้มเขาอร่อยนะคะ สดจากสวนนะคะ ไม่มีเคลือบแว็กนะคะ อร่อยอร่อยมีสองแบบนะคะ แบบหวานแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเปรี้ยวอมหวานนะคะ ป้าแบมชอบเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก็แวะอุดหนุนกันหน่อยนะจ๊ะ เพิ่มวิตามินซีจ้า ดูคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมทุกวันนะคะ คลิปใหม่เวลา สิบห้านาฬิกาและ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนปลอดภัยนะคะ รักและห่วงใยมากๆจ้า